อ่ะ
วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปเกาะนามิกันนะคะ
เห็นแดดร้อนอย่างนี้
เห็นแดดร้อนอย่างนี้
หนาวนะครับ
<laughs> ติดลบ3 องศานะคะ แต่ไม่หนาวเท่าเมืองจีนค่ะอันนี้พอพูดได้
ให้เพื่อนๆดู สาวเกาหลี
เราจะมาให้เพื่อนๆดูสาวเกาหลีกันนะคะ
ตัวจริงเสียงจริงนะครับกำลังสวนกัน
สวย เทียบก่อนได้ไหมคะ
นี่คือวิวรอบๆเกาะนามินะครับ สาวเกาหลี เดินมาก็เจอแต่ กรุ๊ปไทยเลย เหมือนมาเดินอยู่เชียงใหม่เลย ถ่ายฉันเบิ้ง ถ่ายฉันเบิ้ง นี่เกาหลี อ๋อปาซอกอะไรนะ ปาร์คจีซุง
ยืนปักปัก
ปาร์คจีซุงครับ
นี่เป็นกิ๊กของหนึ่งนะคะ
เทียบเทียบ
กิ๊กใหม่ค่ะ
ครับ เองนะครับ ครับ ครับ พอก่อน 3ครับปัตนะ
ที่นี่ก็เป็นที่ที่เคยมากับกิ๊กเก่า เมื่อ3 ปีที่แล้ว เห็นก็เล่าแล้วก็เล่าก็เล่าก็เล่า
นี่ก็ กระรอกเกาหลีตัวใหญ่มากมาก ถ่ายดูแบบซูมๆมันให้มันกระโดดกัดกันเลย ตัวใหญ่มากมาก นี่ก็จะแต่กรุ๊ปไทยนะครับ เกาหลีก็จะมีบ้างปะปาย
他刚才左边这，他左边那一家。
นี่ อันนี้เกาหลี เจ้าว่า ซาลังเฮโย อ่ะในมุมนี้อาจจะหนึ่ง
หน้าดำ
ไม่ดำไม่ดำ
ไหม จมูกแดง
ติด ใช่ไหมครับรูปใหม่ ซูมเข้าไป มาถ่ายรูปดีกว่า
คืออะไรอ่ะ
M150 ครับ
โห
Made in Korea คาเบียเลย
นี่แล้วก็
M150 คาราบาวแดง
นี่ค่ะ ยังมีเป๊ปซี่อยู่นะเนี่ย สุดยอด เลย แกจะเอาไปเหรอ เอาไปด้วยเหรอ
คาราบาวแดง
ใช่เหรอ มั่ว
ใช่ใช่นะ FDA อ่ะ คนขาวไปไหนเอ่ย
ตอนนี้เราคนขายอยู่ค่ะ หรือเราจะขโมยดี
นี่คือโสม M150 โสมคาราบาวแดง แต่คนไทยมาแล้วเอาเตรียมจ่ายเงิน
How much?
เท่าไหร่เอ่ย
3 3,600
อู้
ของแค่นี้ 4,600 วอน
ว้าว 4,600นี่ก็ขนมโสมต่างๆ เฮ้ยเจ๊หนึ่งจ่ายตังค์ครับ2 3 4 5ไปเล
โอเค
ยโอเค
รวยค่ะ
พกตังค์เป็นล้าน
เป็นล้านนะคะ
ล้านวอน
วันนี้เราไล่ตังมาตั้ง2 ล้านวอนนะ Thank you. Welcome.
อ้าว เดินไป นี่ก็คือ ห้องน้ำนะครับ The Toilet อยู่นี่ เห็ดวันไปแล้วหนึ่งคัน
วันนี้ก็คือ
อ่ะ ถ่ายรูปไปแล้ว ขอถ่ายรูป
เพื่อนจะขึ้นภูเขาชมซานนะคะ
ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้เหรอ
5 โมงแล้วมั้ง
5 โมงค่ะ
นู่นนี่เราจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนู้นนะ
안녕하세요
นันซาเชโยอะไรเนี่ย ซาลาเฮโย นู่นภูเขานะ
จะเดินแพงเลยเหรอ
หนาว
ก็งั้นๆนะคะ เพราะว่าบ้านเกิดก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน ชินกับสภาพอากาศนี้ ปวดฉี่อ่ะ
กระเทยไทยฉันบ้าง นี่เราจะขึ้นไปยอดเขาลูกนู้นนะครับ อากาศกำลังดีชิวๆเดินเหมือนเราอยู่ที่เชียงราย อากาศอยู่ยอดดอยสุเทพประมาณนี้
อืม
ไม่ได้หนาวมากมาย ก็ได้ ไปหาหมีนะครับ โอ้ยอย่างนี้บรรยากาศดีมากหาคอแล้วถ่ายรูปกันครับนิ่ง
เอาเร็วดิกังนำ พบกับกำน้ำตาดูด
ถ่ายวิดีโอนะจะใส่แว่นก่อน ถ่ายวิดีโอนะเอามา
อ่ะพบกับกำนัน อันความสูง
잠시 안내 말씀드리겠습 니다.
บนเทือกเขา
내려가신 후 에는 시간 관계없이 줄 서는 순 서대로 탑승됩 니다.
เดี๋ยวกรุ๊ปเรานะครับขึ้นไปชั้น2 นะไปถ่ายรูปข้างบนชมวิว
구입하 신 탑승 권은 왕복 권으로서 관봉상에 남아있는 잔류 인원 확인차
อ่ะกำนัน
다시 한 번 사용됩니다. 잘 보관하시기 바랍니다. 케이블카 도착 후 내리실 때 탑승하신 분 반대편인 왼쪽 문 되겠습니다.
สูงระดับน้ำทะเล700 เมตร
ขึ้นไปชั้น2 จะถ่ายรูปสวยมากนะครับ
สูงมากอ่ะ
เดี๋ยวเราไปนับเวลากันด้านในก่อนนะครับ
โย
ฝั่งนี้นะครับออกฝั่งซ้าย ดูก่อนว่าเปิดฝั่งไหน ฝั่งนี้ครับ
감사합니다. 안녕히 가십시오.
ไม่ใช่คุ
นะครับ
ณ
เราฝั่งนี้เลยมาเลยครับขยับตามมาเลยนะครับ ฝั่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยว
นะช้อย3คือแชะเรามีกล้องถ่ายรูปมาแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือกล้องเราที่พกมาเนี่ยถ่ายเต็มที่เลยเพราะที่นี่เนี่ยผมบอกเลยว่าอินเทอร์เน็ต มีความเร็วติด1 ใน 5ของโลกนะครับเมื่อก่อน2 ปีที่แล้วเนี่ยเร็วที่สุดในโลกนะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีประเทศอื่นเนี่ยมีการแซงแล้วนะครับเพราะอินเทอร์เน็ตที่นี่ถ่ายปุ๊บอัปโหลดลงอินสตาแกรมหรือลงเฟซบุ๊กลงไลน์ได้เลยฟรีนะครับฟรีไวไฟที่นี่เล่นฟรีนะครับตามโรงแรมตามสถานที่ต่างๆฟรีทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางจุดบางสถานที่เนี่ยค่อนข้างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราถ่ายรูปแล้วก็แชะลงเรียบร้อยเลยแล้วช่องสุดท้ายคืออะไรครับ
ฉี่
ฉี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางที่เราเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทางด่วนทั้งหมดนะครับถ้าทุกท่านรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ปวดทิ้งช่องหรือปวดฉี่เนี่ยนะครับให้เดินมาแจ้งก่อนล่วงหน้า10 นาทีนะครับเพราะว่าผมจะได้แจ้ง